สวัสดีจ้า มื้อนี้แอนสิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเด่นให้เบิ่งอุปกรณ์การเฮ็ดของแอนนะจ๊ะว่ามีหยังแหน่เดี๋ยวลงมาเบิ่งจ้ะลงมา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  นี่นะจ๊ะ หมูสไลด์ค่ะ เขาเจ้าใส่เฮ็ดเป็น hot pot นะคะ High Quality Hot Pot นะคะ ราคานะคะ ได้หลายเติบนะคะมึง นะหลายเติบนะคะ แล้วก็ <coughs> ผักกินแก้มค่ะมีถั่วงอกนะคะสะระแหน่ผักสลัดแอนบ่มีโหระพาจ้ะก็เอาสะระแหน่แทนมาเป็นหยังเนาะนี่ค่ะเส้นเฮาก็ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะแอนมีรีวิวให้เบิ่งนะคะสำหรับเส้นที่แอนใส่นะคะที่แอนบอกว่าแอนมักนะคะเป็นเส้นแห้งค่ะแอนเอามาแช่น้ำนะคะแล้วเอาไปลวกแล้วเอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะมันก็สิได้จังซี่นะคะก็สิงามนะคะ มื้อนี้กระเทียมดองเฮาได้ใส่แล้วค่ะแอนสิเอามาลงใส่อัน ในน้ำก๋วยเตี๋ยวแอนนะคะ มื้อนี้บ่มีกระดูกบ่มีหยังนะแอนก็สิใส่เป็นเนี่ยล่ะค่ะ ผงฟ้าไทยนะคะเอามาซอยเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็ <coughs> คือเก่าล่ะค่ะ ผงเฟออันนี้บ่แม่นหยังนะ อันนี้สิเป็นอันพวก herb นะคะพวก cinnamon พวกอบเชยนะคะโป๊ยกั๊กไปจังซั่นนะคะ ก็สิเพิ่มซอสหอยซิ่นไปในน้ำซุปนะคะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยว <coughs> ส่วนมากเขาเจ้าใส่ซอสนี่นะมันสิแซ่บ <laughs> มันสิแซ่บเพราะว่าแล้วก็ เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง แล้วก็ น้ำตาลกรวดหน่อยนึงนะคะแล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะเพิ่มสีสันเดี๋ยวเราไปปรุงน้ำกันจ้ะ น้ำเดือดเดี๋ยวเราไปปรุงกันนะจ๊ะ แอนก็สิใส่อันนี้นะคะ ลงไปก่อนเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย1ถุงนะคะ นี่จะหอมหอมหอมมาจ้ะ โอ้หอม หอมขึ้นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนี่แหละจ้ะ แล้วก็ใส่อัน น้ำตาลกรวดนะคะบ่ได้เฮ็ดให้ยุ่งยากนะคะของแอน ใส่ไปนิดนึงอย่าไปใส่หลายคักจ้ะมันสิหวานโพดแล้วก็ เอามาใส่กระเทียมดองจ้ะก็สิเทน้ำลงไปนะคะ เทน้ำลงไป ใส่กระเทียมดองลงไปจ้ะ แอนบ่มีกระดูก แอนเฮ็ดรวบรัดนะคะ อยากกิน <laughs> อยากกินก๋วยเตี๋ยว มากินก๋วยเตี๋ยวกินได้ซุมื้อ ใส่เกลือลงไปจ้ะใส่เกลือลงไปพอประมาณ ก็ต้มไว้อยู่นี่ล่ะให้มันพุดๆจริงๆน้ำซุปก็บ่ได้มีอิหยัง เขาเจ้าก็บ่ค่อยซดปานใดดอกจ้ะ ก็สิใส่ ซีอิ๊วดำนะคะเพิ่มสีสัน นะคะ ไปนิดนึง ซอสหอยซิ่นนะคะ พูดถึงถ้ามีกระดูกอะสิดีกว่านะคะ ซอสหอยซิ่นลงไปหน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่อัน <coughs> ผงวิเศษจ้ะ พอเดี๋ยวแอนสิเอาอันหมูมาลวกนะคะ มันก็สิได้ความเข้มข้นคือเก่านั่นล่ะ จริงๆว่าแม่นผงวิเศษนะแอนเว้าผิดอันเนี้ย ผงฟ้าไทย ใส่ไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ ต้มให้น้ำมันเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาหมูมาลวกนะคะ ใส่ลงไปหน่อยนึงจ้ะ เท่านั้นตัว คิดยังหลาย ต้มให้มันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอาหมูมาลวก แล้วก็กินได้แล้วจ้ะ ง่ายๆนะคะ น้ำเดือดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามาลวกเนื้อ พอเราลวกเนื้อนะคะ มันก็ ความนัวความหยังมันก็อยู่ในนี่ล่ะ หมูค่ะ หมูบ่แม่นเนื้อ สำหรับแฟนคลับแอนที่เป็นอิสลามจังไดก็เปลี่ยนไปเป็นเนื้อหรือไก่นะคะ อันนี้แอนหาอันนี้ได้นะคะ แอนก็เลยเอาอันนี้มากิน มึงเห็นสิมึงวิธีการแกะนะเดี๋ยว บ่มีหยังสิอวดก็มาอวดอันนี้ล่ะ จ้ะงามงามมึงสะอ่อนบ่งามเนาะจ้ะเนาะ จะมาลวก ลวกหลายๆลวกแล้วก็ มื้ออื่นก็กินอันนี้อีกแล้วจ้ะ <laughs> เฮ็ดอันใดก็กิน2มื้อ3มื้อพุ่นนะจ้ะ เห็นบ่ ความนัวก็สิออก ถ้าเป็นเนื้อยังสิแซ่บนะจ๊ะแอนกินเนื้อซึ่งถ้าผู้ใดกินเจนะคะจังใดก็ไปกินเป็นเต้าหู้นะคะ <laughs> ขออภัยหลายๆจ้ะเผอิญว่าแอนบ่ได้กินเจนะคะมื้อนี้ <laughs> สมัยอยู่กรุงเทพกินอยู่จ้าเจ เนี่ยลวกมาแล้วก็ได้จังซี่มึงจ้ะงามงามมึงค่ะ งามงาม ถ้าเป็นเนื้อสิแซ่บอีหลีนะจ๊ะ ลวกไปจ้ะลวกให้มันหมด เดี๋ยวห่อไปให้พ่อบ้านเป็นอาหารกลางวันนะคะ เดี๋ยวลวกไปเรื่อยๆจ้า ฮักสุคนคิดฮอดสุคนนะจ้าคิดฮอดแอนบอแอนสมาคิดฮอดสุคนแท้อยากเห็นหน้าเนาะ แอนลืมบอกถ้าเป็น grocery ทั่วไปนะคะแอนหมายถึงซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะบ่มีขายนะคะต้องไปของเอเชียเท่านั้นนะคะ น่าจะมีอยู่หม่องเดียวนะคะที่เป็นซูเปอร์ใหญ่ๆที่แอนเคยพาไปช่วงแรกๆนะคะ ที่มีอาหารซีฟู้ดหลายๆนะจ๊ะ ตรงนั้นสิมีนะคะหม่องอื่นบ่มีนะ มันก็บ่ถูกบ่แพงนะคะแต่ว่าก็พอกินได้อยู่หากินได้อยู่ นะคะ อันนี้เฮาก็เฮ็ดกินหลายมื้อนะคะกินกับครอบครัว ก็บ่ถึงว่าเป็นการสิ้นเปลืองนะคะ แล้วๆนะจ๊ะเดี๋ยวเฮามาตักน้ำซุปใส่ น้ำซุปได้ที่จ้ะ นี่นะจ๊ะเดี๋ยวเฮาก็ใส่หอมเดี๋ยวนะมาให้เบิ่ง นี่จ้ะ น่ากินปะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปกินน้ำกันจ้า นี่ถ้วยของแอนนะคะ เมืองความแซ่บค่ะ <laughs> พ่อกับลูกพากันนั่งกินแล้วนะคะเมืองจากตรงนี้นะคะ บ่ได้ถาเลยนะคะบ่ถามมัมมี่กับมัมบ่ถามมัมมี่เลยนะ <laughs> พากันกินแล้วจ้า เดี๋ยวตามเขาเจ้าไปกินกันจ้า สวัสดีจ้ามาได้จ้าก๋วยเตี๋ยวนะ ถ้วยบางใหญ่คือเก่าหั่นล่ะ น้ำซุปหลายๆมัก
Sitting on Monday.
ครอบครัวนี้มักกินเส้นอีหลีเด้จ้ะ ง่ายๆเนาะลวกเส้นต้มน้ำ
Hi, cutie pie.
<laughs> พ่อบ้านก็แกล้งแต่แอนล่ะ อย่าซ่าเลยจ้ะเรามักหยอก มึงซิมก็ดูเป็นยังไง มันก็ใส่ได้อยู่เด้เนาะมันบ่มีกระดูกเนาะจ้ะเนาะแต่มีกระดูกก็สินัวกว่านี้อยู่ แซ่บบ่
Mm.
ยิ่งเหม็นยิ่งแซ่บ เอ็นมักกินก๋วยเตี๋ยวลูกเอ็นก็มัก
This is salmon again
แล้วมั้ง
today. Oof.
มันแซ่บ
Dad,
Mm-hmm.
what do you want to watch for Friday night?
I like Chef. I'll watch that again.
เนี่ย สิเมืองหนังเรื่อง เชฟ
I was just thinking about it. I don't know.
Good choice.
No, I like chef too.
Good movie.
หนังเรื่องเชฟหนังครอบครัว พ่อเป็นกุ๊ก <laughs> เป็นกุ๊กเป็นเชฟ
Mm. And the food they cook. Oh.
I love
Mm.
That's how you get the grilled cheese on.
No. ถั่วงอกเดียวถั่วงอกหลายหลายกินมื้อหมดก็บ่เป็นหยัง กินมื้ออื่นเฮ็ดกับข้าวหัวก็แล้ว ไอร้อนมันขึ้นหน้าแดง มาจ้ากินนำกัน
I got him. Bugs.
<laughs> บักหลาบักอยู่ใต้ตีน
I got him.
กินสะระแหน่สะระแหน่กินกับข้าวปุ้นเนาะเผอิญเห็นว่ามีโหระพา
Bugs, what the heck?
น้องเพิ่นให้สูตรน้ำยาเดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่
Now he's gonna come back and attack my feet. Mm.
กวางกวางแม่กับลูกออกมาย่าง
Deer on the road. Now we'll see if the old lady runs out with a stick.
มึงจ้ะขนาดเส้นแทงแล้วเนี่ยมึงมื้ออื่นเนี่ยก็สิกินแนวเก่านี่ล่ะแซ่บอาจสิเป็นเพราะผงฟ้าไทยนะมันแซ่บแซ่บปะโอเว่นแซ่บปะแซ่บปะหึหึหึแซ่บปะลูก
What?
บักหลากำแพงแซ่บปะฮะบิหึ
Mm, good.
แอนใส่อัน หัวไชโป๊พร้อม หัวไชโป๊จ้ะ แบบเข้ม
Car stop.
กวางอยู่หน้าบ้าน รถทุกคันต้องหยุดชะลอให้กวาง เขาเจ้าสิขับช้าๆ จระแนก
Bugs.
Bugs, right? Is there a wrestling ring under there or something?
Mm.
He is attack. He's fighting the foot. Don't fight mine. You fight my
No, $2. Two boy and girl.
มีสามโต
Oi, bugs! You're going savage on each other.
Yeah.
<laughs> แต่ฮักแต่ฮัก เริ่มใหญ่เห
Bugs just chasing his tail.
รอ บิ๊ก
Oi, bugs!
ขอโทษนะจ้ะออกไปท่ายไม่ได้แล้วตนเขาเจ้า
Oi.
ถ้าแอนออกไปหน้าบ้านเขาเจ้าสิแลนหนีแล้วตนเขาเจ้ามากินหญ้า
Oh.
What is going on?
ลูกไส้หลานอยู่ใต้ตีน
Bugs attacking my feet.
He's attacking mine too.
Oh, buggy.
Oh, I have no more beef.
หวานมั้ย
Do you have more?
เนาะ
Mm-hmm.
ไปเอาหมูมาให้โอเว่นกัน
Ugh.
มา
I think bugs drooled on my foot.
I don't feed him yet.
I think I ripped my foot in half.
<laughs> No, it's fine. It's fine.
Look at my foot.
<laughs> Oh, God. I'm taking a shower today. I called dibs.
Thank God. It's this the smell, you know. Feet, balls, and dink and arsehole.
You know this thing?
Oh, what you guys talking about?
<laughs> You know this thing's on?
Oh.
You okay?
Oh, it is.
Mm?
I bit my chopstick.
Oh, you okay?
Oh.
Maybe this one will come off again.
Okay. Is it loose?
Yeah. Get this.
Ah.
แขวสิรุดหมดแล้ว
Another tooth. Oh, like a pig.
<laughs> อยู่ใต้ตีนลูกได้ล่ะ
Ow, my tooth. That hurt.
อ๋อ น้องโอเว่นจี
Buggy.
ฟันหลุด เดี๋ยวไปแล้วจ้า ทั้งเผ็ดทั้งอิ่ม เอาจริงๆน้ำบ่ข้นนะคะ กลายเป็นน้ำใสไปเลยเนี่ย เนี่ยใส
That just hurt.
ไป ไป lovely
What is this?
Oh.
Okay, let's go.
Your turn. Go.
Bye bye.
My sister's savage. Look, it's where you stop. <laughs>
Come on, go.
Okay, let's go.
Okay, so you up and please subscribe for my mom's channel. And I got Max is attacking me my <laughs> eye. Attack!
บักหลาบักมัน
Get
เล่นอยู่ข้างหลัง
away!
ไปแล้วจ้า เอาพอบ้านล่านะ
Oh, you forgot me again, huh?
เอาบายบาย
Wow.
เฮ้ยก็จะเป็นขีดน้อยใจเนาะ
Somebody crap. Captain crap.
มึงลูกด้วย
And kissy lips, bye bye.
My daddy lips, bye bye. That's daddy lips.
ไปแล้วจ้า ขอให้สุผู้สุขคนนะจ๊ะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีเงินมีงานทำนะจ๊ะ มีลูกหน่อยอยู่ข้างหลังเยอะๆวายนะจ๊ะ
No, you're
สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้สุขคนจ้ามึงคุณนะ
Oh my goodness.
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า เอาสวัสดีนะบ๊าย
Oh, oh.
เอา ลูกแอนมันเล่นของห่าง